วันนี้พามาเที่ยวไอคอนสยามท่าเรือที่2เด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือที่2ของประเทศไทยเมืองไทย คนมาเที่ยวเยอะมากเลยท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ท่านผู้ชมวันศุกร์ เรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสกำลังเข้ามาแต่ก็ขึ้นไปเต็มเรือแล้วท่านผู้ชม เตรียมตัวจะออกไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่คือ ล่าสุดของ ท่าเรือไอคอนสยามท่านผู้ชมท่าที่2วันศุกร์นี่ก็ จะเยอะมากๆเหมือนกันท่านผู้ชมก็จะหลายคน นักท่องเที่ยวก็จะมาหลายประเทศมากๆไว้เอาคิดกำลังลอยมาท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นล่องแม่น้ำเจ้าพระยา เรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใครฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปเขยภูไท ท่าเรือที่2นี่จะ คึกคักมากๆท่านผู้ชมจะกว้างกว่าท่าเรือที่4ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต่างชาติก็จะมาหลายประเทศ มากๆจะไปแล้ว กำลังทยอยเดินมาเด้อท่านผู้ชมฝรั่งต่างชาติ ดูเขาเจ้ากำลังทยอยเดินไปเข้าคิวเนาะ ไปต่อคิวต่อแถวกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้เหมือนเวียดนาม แต่คนเวียดนามก็ชอบมาเที่ยวเรือไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันก่อนคนไทยมาเนี่ยโหโหเจ๊งเจ๊งเลยชอบตึ๊ดอีกต่างหาก นี่คือ ภาพบรรยากาศล่าสุดของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ก็จะหลายคนมากๆโซฟี่อย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายรูปกันทั้งนั้นบางคนก็พาลูกพาครอบครัวมาเที่ยวด้วย อุ้ยฝรั่งวิ่งฝรั่งวิ่ง ฝรั่งจะรีบเดินไปใส่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อุ้ยไวออคิกกำลังล่องไปเลยท่านผู้ชม ไปท่าที่ 4 ของไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไวออคิกกำลังล่องขึ้นไปเลย โอ้โห เปิดเพลงต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้ว ดูเขาเจ้ากำลังเดินแล้วนี่ เดินเข้าแถว เข้าแถวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เมลิเดียกำลังเข้ามาท่านผู้ชม เมลิเดีย เรือลำนี้ 350 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่องลอยมาเทียบท่าไอคอนสยามท่าที่ 2 นะ อ๋อ เมลิเดียจะเปิดเพลงเป็นแบบนี้นะ เป็นสไตล์ร็อก ร็อก ร็อก แรป แรป ฝรั่งม่วน ฝรั่งตื๊ดท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นของเมลิเดีย ช่วงนี้เนาะ แต่เห็นเต็มอยู่นี่คือของเดอะโอปูเลนนะท่านผู้ชม เห็นบ่ ป้ายโฆษณาเขาเจ้าถืออยู่
来，我拿一下我的票。吃完了。
ตอนนี้ปลดโซ่แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปลดโซ่ให้นักท่องเที่ยวเดินเป็นขบวนลงเรือดินเนอร์แล้วท่านผู้ชม เดินเป็นขบวนขบวนเลยท่านผู้ชม เมลิเดียนี่สองลำเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ลำใหญ่อยู่เทียบท่าเนาะ เขาจะเอาเรือมัดใส่กันอยู่ข้างตรงข้าม เรือกับเรือมัดเข้ากันแล้วก็เปิดประตูลวงเดินเข้าไปเลยท่านผู้ชม เดินเป็นขบวนแล้วคนอินเดียก็มา น่ารักมากๆ เลย คนเฒ่าคนแก่ก็มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ หลังค่อม ก็ลูกๆ พามาเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ คนเฒ่าคนแก่ อันนี้คนอินเดียผ้าคลุมหัวเนาะ ผิวขาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะมีหลายประเทศเนาะ มารวมตัวกันอยู่ท่าเรือไอคอนสยามท่าที่ 2 ก็มาเที่ยวเรือดินเนอร์ลำเดียวกันเนาะเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็คือภาพบรรยากาศ อุ้ย สาวสวยน่ารักมากๆ ใส่ชุดขาว แต่งตัวจัดหนักจัดเต็มจริงๆ เดี๋ยวเขยไทยจะพาไปดูเขาเจ้าเดินเข้าเรือเนาะ แต่ก็อาจจะดูได้ห่างๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาเจ้าคล้องโซ่ไว้อยู่เนาะ ก็ค่อยๆ เดินช้าๆ ไม่เร่งไม่รีบ ไม่ผลักไม่ดันกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ รู้สึกว่าฝนจะตกเด้อท่านผู้ชมเด้อวันนี้ ทางนี้ก็จะเป็นของเดอะโอปูเล่นท่านผู้ชม โอ้ โฟกัสไม่ทัน หมุนกล้องเร็วก็โฟกัสไม่ทันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เขยไทยจะขอลาจบแค่นี้ก่อน แล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่รับชมคลิปเขยไทย พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ